สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาวยูทูบพี่น้อง อยู่กับสมบัติ ดั้มซิ่งนะครับ อ่าคลิปนี้ก็ยังอยู่กับทีมงาน ทรัพย์สถิต นะครับเมื่อนี้แลนหินเอามาเท ไล่ทางที่เพิ่นเฮ็ดคอนกรีตนะครับ นี่แหละพี่น้อง สำหรับ เพิ่นใส่ซ้ำนี่นะครับสำหรับไล่ทางพี่น้องอ่าฝีมือการเจียดของ อาจารย์อนุสรณ์นะครับนี่ นั่งถ่ายเป็นชั่วโมงแล้วพี่น้องสัวสีรถสีมาฮอดครับ สิบเจ็ดสิบแปดกิโลพี่น้องแล่นมาเอานี่เป็นล็อกกี้ ร้อยเจ็ดสิบห้าแรงมาครับเสียก้า งานประมาณสามร้อยเที่ยวพี่น้องมื้อนี้ยังบ่ทันได้พ่อห้าสิบเที่ยวอยู่ครับ อุปสรรคมากมาย <laughs> อุปสรรคเยอะพอสมควร ติดถึง งานเฮ็ดถนนนะครับแถวบ้านบะโคนี่พี่น้องรถสิบแปดล้อเพิ่นเอาหินมาลง รถเกต รถน้ำก็เจ้า กำลังบดอัดอยู่เนาะพี่น้อง อ่า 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 แอล อาร์ ศูนย์หนึ่งแปดครับ KUBOTA นะครับ อาจารย์อนุสรณ์ เป็นผู้ เจตเป็นผู้ดันนะครับ อยู่กับสมบัติ ดั้มซิ่งพี่น้องเป็นผู้ว่าผู้จาสุพี่สุน้องได้ฟังกันเมื่อนี้ ทีมงานทรัพย์สถิตนะครับ รถดำแลนน้ำกันเก้าขั้นพี่น้อง แต่ว่าก็ไกลนะครับ ต้องรอต้องทากันจักหน่อยเอาไม่กล้าครับตัวนี้ เพิ่งแกะกล้องมา ได้ ประมาณสองเดือนนะครับ สีเขาเอิ่นสีอย่างน้อยนี่ <laughs> สีเขียวบักนาวบ่ อ่าสีเขียวบักนาว อ่ะร้อยเจ็ดสิบห้าครับตัวนี้ แกะมาใหม่ๆนะครับ นี่ ร้อยเจ็ดสิบห้า สติกเกอร์กะ บ่เห็น โอ้โหคัดซี่พี่น้องเลย คัดซี่ใหญ่ที่ใหญ่ครับพี่น้องว้า โอ้ โอ้ สุดยอดครับ คัดซี่บอกไงเลยพี่น้อง เดี๋ยวผมมีโอกาสผมจะรีวิวให้เบิ่งครับรุ่นนี้ อ่ะปลาแขกดินด้วนครับ <laughs> ร้อยเจ็ดสิบห้าแรงมาครับ อ่า โอ้ น้ำไหลเบิ่มๆอยู่พี่น้องเอ้ย เนี่ยเบิ่งวิธีดันของเพิ่นครับ ว่าบ่ให้ล้นบ่ให้เกินส่วนใดไป นะครับ เพิ่นก็อาจสิคุยกับ อ่าผู้เพิ่นรับเหมารับงานไว้แล้วนะครับอาจสิคุยกันแล้วเรียบร้อยว่าขนาดใด เอาลงริมทางนี่ L ห้าศูนย์หนึ่งแปดนะครับ งานแบบนี้เป็นงานบ่โหดครับ งานใส่ฝีมือใส่หัวใส่สมองนะครับ การเจตการดัน อ่าบ่แม่นงานโหดๆพี่น้อง เป็นงานที่บ่ใส่แห้งหลายเท่าใดนะครับสำหรับ อ่างาน อ่าเกต ดินลงไหลทางพี่น้อง อ่าเพราะว่ามันเกตง่ายนะครับ เทใส่พื้นคอนกรีตเลย ถือว่าบ่ใส่แรงรถหลายเท่าใดนะครับ เอาสำหรับวันนี้ลากันสักนี้พี่ก้อนพี่น้อง เดี๋ยวคลิปหน้าพอกันไหมครับ ขอบคุณขอบคุณพี่น้องผู้เข้ามาติดตามมาชมนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจังกลับมาพบมาพ้อกันไหม กับทีมงาน รถดำรถแมคโครเฮาหรือว่ารถไถนะครับเป็น อาจารย์อนุสรณ์ เมื่อนี้เป็นผู้เกียรติผู้ไถผู้ดันนะครับ ลาสำนี้แล้วครับ สวัสดีครับ